จัดไปอีกหนึ่งน็อกครับเพชรลำสินสกสุไหงยิมเจอกับจอมพิชิตสิทธิ์เชฟบุญธรรม พิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์ครับ ยังไม่เคยชกกันมาก่อนต่างศึกต่างสายครับ เชฟบุญธรรมภาคโคครับเชฟกระทะเหล็กชื่อดังครับเจ้าของร้านฮอนโมโนซูชิถอดมงคลให้กับจอมพิชิตสิทธิ์เชฟบุญธรรม หรือว่าจอมพิชิตชูวัฒนะหรือก่อนหน้านั้นเป็นมาพิชิตสิทธิ์สองพี่น้องครับนักชกจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ เจอกับเพชรลำสินสกสุไหงยิมครับนักชกจากลำสินพัทลุงครับ แฟนหนุ่มของเจ้าสนุกเกอร์สกสุไหงยิมครับ จอมพิชิตนี่ในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับเพชรลำสินเด็กสร้างของศึกวันทรงชัย กรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ครับ นี่เป็นยกแรกเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีอะไรมากมายครับเขี่ยกันไปเขี่ยกันมาครับดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับทางด้านของจอมพิชิตนี่ค่าตัว 95,000 บาท ส่วนเพชรลำสินนี่ 85,000 ครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือใกล้เคียงกันครับซ้ายกับขวาครับ เพชรลำสินนะซ้ายครับจอมพิชิตขวาครับ จอมพิชิตนี่สมัยอยู่12พี่น้องชื่อมาพิชิตนี่ก็เป็นมวยเข่าครับหมดยกที่หนึ่ง พอย้ายมาอยู่ชูวัฒนะก็มีการปรับเปลี่ยนสไตล์การชกครับก้าวมาเป็นมวยเอกด้วยอาวุธหลากหลายครับ ยกที่สองครับ ปล่อยตัวยก2มานี่ตลาดหลักทรัพย์จอมพิชิตนะครับต่อ 7-4 ครับ น้ำเงินต่อ 7-4 นะครับแหมถือว่าต่อแพงไหม ก็แพงนะครับ คือมันคาดการล่วงหน้าลำบากแหละครับมวยต่างศึกต่างสายยังไม่เคยชกกันแบบนี้นี่แฟนมวยอยากดูครับ ฟันศอกซ้ายครับ แข้งขวาไปครับจอมพิชิต ชิงจังหวะกันออกครับสาดอาวุธยาวๆนะครับน่าจะแตกหรือเปล่าครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่ของจอมพิชิตเจอศอกซ้ายของเจ้าเพชรลำสินครับ แข้งซ้ายครับฮุกซ้ายครับจอมพิชิต ก็ชกด้วยความมั่นอกมั่นใจครับ แข้งขวาครับ จอมพิชิตล่าสุดก็ชนะปากกาเหล็กต่อหลัก2มานะครับ ส่วนด้านของเพชรลำสินก็แพ้ปากกาเหล็กต่อหลัก2มา2ไฟต์ติดเลยครับ แต่ว่าหมัดหมัดมวยมวยมันเทียบบัญญัติไตรยางไม่ได้นะครับจอมพิชิตนี่เอาชนะปากกาเหล็กมา ส่วนทางด้านของเพชรลำสินแพ้ปากกาเหล็กมาก็ใช่ว่า จอมพิชิตจะได้เคี้ยวหมูง่ายๆครับ ของง่ายไม่มีแล้วครับบนเวทีนี่โปรโมเตอร์ก็เลงแล้วนะครับว่าสู้กันได้ครับแล้วก็สู้กันได้เสียด้วย แข้งซ้ายครับ สาดอาวุธยาวๆครับขวาขวาไปซ้ายคืน โยกเข้าไปครับทางด้านของจอมพิชิต ถีบขวาครับ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ ชิงจังหวะการออกอาวุธ ซ้ายกับขวาครับวางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายของเพชรลำสินครับ แข้งขวาไปครับจอมพิชิต รูปร่างดีทั้งคู่เลยนะครับ ในเวทในพิกัดเดียวกันนี่ชกกับใครก็ไม่เสียเปรียบวางแข้งซ้ายครับเพชรลำสินครับ วันนี้ก็มานิ่งเหลือเกินนะครับ ก็ปล้ำอยู่กับเจ้าพวก ทักษิณเล็กด้วยนะครับไปซ้อมปล้ำโอ้โหฟันศอกขวาครับโอ้โห โอ้โหหน้าคว่ำไปเลยครับแล้วก็กรรมการนับถึง3เท่านั้นครับ โอ้โหดูครับคุณผู้ชมครับ เผลอไม่ได้จริงๆฮะ โอ้มันสบโอกาสเหมาะเหลือเกินครับดูครับฟันศอกขวาครับโอ้โหเต็มกระโดงคางครับโอ้โหโชกเข้าให้ครับ นี่แหละครับ แม่รอเลยครับเพชรลำสินสกสุไหงยิมครับ ใช้เวลาในยกที่2นี่ไปเพียง2นาทีกับ42วินาทีเท่านั้นครับ